ครับเต่าทอง ชาแนล นะฮะวันนี้เต่าทองพาพี่น้องมาดูบรรยากาศ ในพุทธสถานกกอกตรง บริเวณลานพ่อปู่ปริจิตรเมื่อกี้ก็มีการรำแก้บนให้กับพี่น้อง FC ที่อยู่กรุงเทพนะครับ โดยแม่คำใสหรือป้าคำใสนะครับก็ได้รำ เสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อกี้หนึ่งเพลงนะครับ เดี๋ยวเราไปเที่ยวดูกันตรง ตอนนี้ตลาดน้อยที่อยู่กกอกตอนนี้ก็ เงียบๆหน่อยเนื่องจากว่าวันนี้มีงานขาวดำประกอบกับภาวะโควิดกำลังระบาดก็เลยไม่ค่อยมีผู้คนมาสัญจรเท่าไหร่พี่น้องก็คือ บรรยากาศตามความจริงนะตามสภาพความเป็นจริงก็มีพี่น้องยูทูบเบอร์กันอยู่ไม่กี่คนที่ประจำอยู่ ที่ประจำร้านของแม่น้องมาตอยแม่มาตอยนะครับ ของช่างพงแล้วก็ร้านป้าคำใสก็ยังไม่เปิดแต่ว่า เมื่อกี้ป้าก็ มารำให้กับ FC นะฮะแก้บนให้ FC นี่มาดู หน้าบ้านลุงพลนะครับ กาแฟพี่กินะฮะกาแฟกกอกนะครับ ป้าแตนกับเอสชิดนะครับ เดี๋ยวเรา มีรถมาข้างหลัง ร้านป้าหวังก็ ติดธุระญาติไม่สบายที่มุกนะครับกลับไปเยี่ยมบ้านก็เลยปิดกันหมดเลยนะครับ เหลือร้าน กกอกตอนนี้ก็เหลือร้านมีเต่าทองกับร้านนายโพธิแล้วก็ตุ่มตาม เฟื่องบุญชูเท่านั้นนะฮะที่อยู่แต่ว่าวันนี้เขาไม่ได้ออกมาถ่ายนะครับ ผมพาพี่น้องไปดูบรรยากาศนะครับ ก็มีร้านป้าซอก็ยังเปิดให้บริการอาหารตามสั่งอยู่เหมือนเดิมนะครับ ร้านประจำของยูทูบเบอร์นะฮะถ้าไม่มีร้านป้าซอก็ <laughs> แย่เหมือนกันพี่น้องไม่รู้จะไปหากินข้าวกันที่ไหนนะไอหุงข้าวไม่ยากหรอกกับข้าว <laughs> กับข้าวนะครับ อันนี้ก็ หลังจากฝนฟ้าตกลงมาก็แผ่นดินก็ชุ่มชื่นนะครับใต้กกอก คุณพอลลี่กับคุณตั้มก็ขยายร้าน แผงให้เช่า <laughs> ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศของรอยต่อของภูเหล็กไฟครับภูเหล็กไฟ เขาภูเหล็กไฟ ซึ่งเป็นตำนานโด่งดังทั่วโลกนะพี่น้องนะฮะ บรรยากาศภูเหล็กไฟ เป็นเทือกเขาที่ ได้รับอิทธิพลสืบเนื่องสืบต่อมาจากภูผายนนะครับภูผายน ตรงภูเหล็กไฟส่วนนี้นะฮะถ้าไม่มีสวนยางบังนะก็มองไปก็สวยงามน่าดูนะฮะแต่นี้ก็มีสวนยางของพี่น้องชาวบ้านนะฮะ เกษตรกรก็เลยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปนะครับเดี๋ยวเรากลับไปอันนี้ก็บรรยากาศยามเช้าของวัน พุธนะฮะ อันแสนสดชื่นนะครับ เงียบๆหน่อยนะพี่น้องเดี๋ยวผมขออนุญาตพาพี่น้องนั่งรถเล่น <laughs> นั่งรถเล่นนะดู <laughs> ดูกล้วย เห็นอะไรกล้วยไหมครับพี่น้องกล้วยสวยงามนะฮะ <laughs> กล้วยมันกล้วยหอมแต่เป็นกล้วยหอมต่ำนะ จริงๆก็เป็นเหมือน คล้ายๆกับกล้วยที่กำแพงเพชรนะฮะกล้วยไข่แต่เป็นกล้วยไข่พันธุ์ใหญ่นะครับ กล้วยไข่พันธุ์ใหญ่คล้ายๆกล้วยหอมแต่ต้นนี้น่าจะเป็น เหมือนกล้วยหอมนะครับ แต่เหมือนคล้ายๆเหมือนเล็บมือนางกล้วยเล็บมือนางยาวๆหน่อยนะฮะ ก็เป็น กล้วยของพี่น้องที่ อยู่ที่กกอกแห่งนี้นะครับ บรรยากาศของสวนยาง ซึ่งเป็นรีสอร์ทของคุณพอลลี่ ก็ยังสภาพนะก็มีผู้คนพอดีหน้าฝนนะฮะ หน้าฝนก็ไม่ค่อยคึกคักประกอบกับโควิดนะที่กำลัง เรียกว่าเป็นเขตโซนแดงแดงทั่วประเทศนะฮะพื้นที่สีแดงแต่ยังของเราก็ยัง ที่เราอยู่ฝั่งนี้ก็ยังปลอดภัยยังไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องโควิดเท่าไหร่นะพี่น้อง อันนี้บรรยากาศผมพามาดูสักพักก่อนที่จะเข้าร้านเพราะว่าไลฟ์สดตั้งแต่เช้าเลยนะครับเช้าเลยเดี๋ยว พอไปถึงร้านแล้วก็ ไปอัพคลิป <laughs> ไปอัพคลิปพี่น้องจะได้ติดตามดูติดตามชมนะครับ ก็มีละแวกแค่นี้ฮะที่อยู่กันนะครับ มีร้านใหม่ๆเป็นพัฒนาการของกกอก ร้านของเฟื่องบุญชูตูมตามในโพธิแล้วก็เต่าทองนะครับ เต่าทองอยู่ใกล้อยู่ใต้ต้นไม้มะม่วงนะครับเป็นที่ของปู่ <laughs> ปู่จัดสรรไว้นะครับปู่ คุณตาสมชายคุณยายสมหมายนะเจ้าที่ที่สวนยางนะครับ กลางคืนท่านก็จะมาเยี่ยมเมื่อคืนมี <laughs> เมื่อคืนก็มี ตอนที่ผมลงไลฟ์นะฮะ ก็มีพี่สางนางไม้มาสนทนากันอยู่ข้างๆให้ได้ยินนะผู้หญิงที่ไหนเนาะมาสนทนาเสียงดัง <laughs> ให้ผมได้ยินนะครับ ปรากฏว่าเป็น <laughs> พี่สางนางไม้ซึ่งเป็นเจ้าที่ที่อยู่แถวป่าแถวนี้แหละพี่น้องเขาลงมาจากเขาก็มา อยากมาเยี่ยมเยียนก็คือ เราก็แผ่เมตตาให้เขาเขาก็กลับไปนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนล หลังจากพาพี่น้องทัวร์ <laughs> ตลาดน้อยตอนนี้ถ้าว่าเงียบเหงามันก็เงียบๆพอสมควรนะพี่น้องเนื่องจากว่าโควิด สำหรับคลิปนี้คลิปสั้นๆเต่าทอง ชาแนล ขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะฮะเป็นบรรยากาศจริงๆเหลืออีกหน่อยเดียวนะฮะเกือบจะครบ8นาทีแล้วเดี๋ยวขออนุญาต <laughs> ลากคลิปต่อไปอีกหน่อยนึงนะฮะคลิปสั้นนะครับ เพิ่งได้6นาทีอีก2นาทีนะฮะตอนนี้กัปตันก็มาถึงแล้วนะครับกัปตันดำซิ่งเพิ่งมา โอ้เฟื่องบุญชูเพิ่งออกมา วันนี้ทำไมมาช้าจังเลย
ทำงานบ้านมั่งอะไรบ้าง
<laughs> โอ้ยวันนี้เต่าทองไลฟ์ตอนเช้าเลยแซวซะหน่อยนะ
ฝนตกแน่นอนวันนี้เต่าทองไลฟ์แต่เช้านะคะ
<laughs> ฝนฟ้าตกต้องแน่นอนนะครับ
แล้วเมื่อเช้าเขามีอะไรตรงหน้าองค์ปู่มีคนรำบอก
ก็มีแม่คำสายรำแก้บนให้กับ FC นะครับ
อ๋อ
ตอนนี้ก็ได้6 นาทีแล้วครับ
เอาลงเลย
ลมเย็นสบายแล้วนะครับรู้สึกฝนฟ้าอาจจะพัดเมื่อเช้าฝน พัดเมฆไปทางนี้ตอนนี้รู้สึก พัดเมฆย้อนกลับคืนมาสงสัยฝนจะตกเหมือนอย่างที่ผมว่านะครับ
โอ้เดี๋ยว
ลมหวนนะครับลมวนเพราะว่า ละแวกเขาภูผายนเนี่ย
ไปไม่ได้
อารมณ์มันจะหวนพัดไปพัดมานะครับแล้วก็ สุดท้ายก็จะกลับมาตกนำฝน จากฟ้ามาตกสู่ฮะตอนนี้สดชื่นนะพี่น้อง ลมที่มันสดชื่นเพราะว่าลมพัดผ่านไอฝนมานะครับ ลมหวนมาแล้วนะลมนี่แหละที่จะเป็นลมฝนมาประจำ ฝน หนักเท่าไรไม่กลัว กลัวอย่างเดียวลมถ้าลมแล้วพัดพาอะไรต่อมีอะไร กระเทือนไปหมดนะพี่น้องนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นสภาพของตลาดน้อยกกอกแห่งนี้นะครับ ตอนนี้ร้านหลายร้านก็ปิดนะครับแม่หวังก็ติดธุระ ไปเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาลก็ปิดไป ร้านของต้นฮักก็ยังไม่ตื่น <laughs> ยังไม่ตื่นเมื่อคืนก็เป็นเวรยามเดิน <laughs> สวัสดีครับ <laughs> ต้นฮักเมื่อคืนก็เป็นเวรยามเดินไปเดินมาเกือบทั้งคืนนะพี่น้องดึกๆดื่นๆสงสัย เดินออกกำลังกายในรอบดึกนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ ตลาดน้อยแห่งนี้นะครับที่ยังอยู่ นอกนั้นก็จะ หลังจากโควิดแล้วก็คงจะไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ตอนนี้ก็คลิปได้ที่แล้วนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามดูติดตามชมนะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมเต่าทอง ชาแนล แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้กำลังใจเต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ